ครับคุณผู้ชมครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะฮะ ดังนั้น เวลาก็เหลือน้อยลงแล้ว โปรดเร่งโทรเข้ามาเถอะนะฮะผมก็พร้อมจะรับใช้อยู่แล้วนะครับ มีแล้วมาแล้วไงฮะ นะฮะสายโทรเข้ามาแล้วครับจากคุณทิชา สวัสดีครับคุณทิชาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณทิชา เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันอังคารที่ 21 สิงหาคม 2516 ค่ะ
เดี๋ยวหยุดก่อนฮะหยุดก่อนฮะหยุดก่อนฮะ หยุดก่อนครับ วันที่อะไรนะฮะ
วันที่ 21 ค่ะ
21เดือนอะไรครับ
สิงหาคมค่ะ
8 สิงหาพ.ศ.อะไรฮะ
2516 ค่ะ
2516เวลาเกิดประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ 9:15ค่ะ
ตอนเช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคครับ ดินทองดินทอง ดินกับน้ำ ทองกับน้ำทองกับน้ำ โอ้ปีนี้ดวงดีแน่ปีนี้
ดีเหรอคะ
ดวงดีนี่ตั้งแต่มกรามาแล้วนี่ นะ ค่อยๆ
จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
บางเดือนมันก็เข้าไม่มากเท่าไหร่หรอกแต่มันก็มาปีนี้มัน ทำอะไรอะไรก็จะค่อนข้างจะราบรื่น นะฮะ
ค่ะ
มีโอ้ เป็นคนที่คิดไวทำไวมากเลยนี่หัวสมองนี่ มีข้อ สงสัยอะไรจะถามผมถามมาเลยครับ
จะทำงานอะไรดีที่เหมาะกับตัวเองอะคะ
ดวงของคุณนะฮะเป็นดวงที่เหมาะกับการทำเกี่ยวกับพวก น้ำเครื่องดื่มของมึนเมานะฮะงานสื่อสารงานคมนาคมการติดต่อท่องเที่ยวชิปปิ้งเดินเรือนะฮะ ที่เกี่ยวพันนะครับหรือว่าโลหะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกของสวยงามพวกนี้นะฮะ
เกี่ยวกับเอกสารการเงินทำได้ไหมคะ
โอ้ยโดยตรงฮะ ทำงานธนาคารงานเอกสารพวกนี้ได้หมดฮะ
ทำได้ใช่ไหมคะพอได้ตังค์
ก็ดีฮะเพราะว่าคุณเป็นคนหัวไวทำงานไวด้วยไม่ใช่ประเภทเฉยๆ
ตอนนี้คือเหมือนกับว่าไม่ใช่งานประจำแต่ว่ารับเป็นจ็อบๆอยู่อะค่ะ
ก็ ไม่เป็นไรนี่ฮะ
ค่ะ
นะฮะปีนี้40 3 6 3 7 3 8 3 9 40เนี่ยจากนี้ไปก็จะดีไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
ดีถึงปีหน้าเลยไหมคะ
นะ เพราะว่า5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงดียังไงเนี่ยเงินทองก็ไม่เหลือเก็บหรอกมัน
ไม่เหลือเลยค่ะ
นะแต่ว่าจากนี้ลงไปเนี่ย จะเริ่มเหลือละเหลือเก็บไปเรื่อยๆละนะ
ค่ะอาจารย์ขาเขาถามอีกข้อหนึ่งค่ะ
ครับ
เพื่อนยืมตังไปหลายเกือบ10 ปีแล้วค่ะจะคืนไหมคะ
โอ้โหถามแบบนี้นี่นะ เราถามหมอดูแบบนี้เนี่ยเราจะเสียเปรียบหมอดูนะจะบอกให้ เพราะว่า10 ปีมันยังไม่คืนเลย <laughs> ปีที่11มันจะยอมคืนแล้ว
ก็ยังติดต่อกันอยู่ทุกวันนี้ติดต่อแล้วเขาก็ผัดทุกเดือนนะคะผัดมาเรื่อยๆตลอดเลยค่ะ
เออ มีวันเดือนปีเกิดเข้าไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอคราวหน้านะขอวันเดือนปีเกิดเข้ามานะคืออย่างนี้เราต้องการจะรู้ว่าหนึ่งดวงเขากับดวงเราเนี่ยด้านการเงินเนี่ยนะ
อ๋อ
มันเกื้อกูลกันไหมสองดวงเขาเนี่ยอยู่ในช่วงดวงขาตกมีเงินไหมถ้าเขาไม่มีเงินเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าเป็นดวงเกื้อกูลเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญญาจะหามาชำระเรา
อ๋อ แต่หลอกไปเดือนเดือนนะคะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าให้พอถึงเดือนหน้าเขาผัดอีกทุกทุกอย่างเงี้ยเป็นหลายปีแล้วค่ะ
ก็ เราเองก็จริงๆแล้วเนี่ยนะก็ไม่ใช่คนโง่นะฉลาดแค่มันยังไม่ทันอ้าปากจะผัดเลยเราก็รู้ทันมันอยู่แล้วนี่
ความสงสารเองค่ะ
ไม่หรอกคุณประเภทเขาเรียกว่าชอบไปแบกทุกข์เขาอ่ะคือเขาบอกพอเขาเล่าความทุกข์บอกความเศร้าหน่อยคุณก็หยวนเขาก็แค่เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อย แล้วพอไม่ได้เงินไม่ได้ทองมาก็อาฆาตเขาแค้นเขา
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงนะไอ้เรื่องอาฆาตแค้นนี่มันแก้ไม่หายซะด้วยเด็กคุณน่ะ ก็ค่อยๆค่อยๆบอกเขาส่งมานิดมาหน่อยทยอยมาเรื่อยๆก็ยังดีนะ
ค่ะก็พยายามบอกเขาอยู่ค่ะ
นะค่อยๆพูดกับเขา นะ
ค่ะ
มากๆน้อยๆก็ยังจะได้กลับมาแต่ดวงคุณเองเนี่ย
ค่ะ
โอเคเมตตาจิตเมตตาธรรมเลยทำให้คุณเนี่ยเป็นดวงที่มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างดีมากนะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับนะ ก็ไม่อย่างอื่นมีอะไรถามอีกฮะ
ก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ เอาไว้ถามใหม่
เอาได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับครับงั้นก็
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับ ฮะ บางครั้งครับคุณผู้ชมครับ บางคนเนี่ย ฉลาดฉลาดครับคุณผู้ชม แต่เหมือนอย่างน้องตะกี้คนนี้ฮะ ที่มาบอกผมบอกว่า ให้เขายืมตังค์ไปแล้วมีโอกาสได้คืนไหม ทั้งที่ตัวเองฉลาดฉลาด อีท่าไหนถึงได้ไปเสียท่า นี้เราก็สามารถจะวิเคราะห์ได้ครับ คือจริงๆแล้วน้องคนตะกี้เนี่ย เขาเป็นคนจิตใจเขาเนี่ยมีความโอบอ้อมอารี แล้วเขาก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคน ใครเนี่ยมาเล่าว่าเวลานี้เนี่ยแฟน ไม่ให้เงินไม่ให้ทองลำบากตกงานเนี่ยมาเล่าให้แกฟังเนี่ย แกก็จะ แสดงออกถึง ห่วงใยเหมือนกับเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวแกเองเลย ทั้งที่แกก็ไหวทันแล้วนะว่าจะไม่ช่วยแล้วนะไม่เอาแล้วนะคราวที่แล้วก็ช่วยไปส่วนหนึ่งแล้วคราวนี้พอนะ ปุ๊บปั๊บเนี่ยแกอารมณ์แปรปรวนฮะพอแปรปรวนขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแกให้เลย เสร็จแล้วแกก็มานั่งเจ็บใจ <laughs> นะฮะ เอาละครับ คุณผู้ชมครับมีสายเข้ามาอีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะ ชื่อว่าคุณสุภวรรณนะอ๋ออยู่กรุงเทพนี่เองสวัสดีครับคุณสุภวรรณ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่22พฤศจิกา
22 เดือนพฤศจิกนะฮะ
ค่ะ
พ.ศ.อะไรครับ
2505ค่ะ
2505เวลาเกิดกี่โมงครับ
ตี 5:30ค่ะ
ตี 5:30
ค่ะ
เอาละครับ นี่ดวงอันนี้นะครับขอบอกให้ล่วงหน้าก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หวยไม่ต้องซื้อนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อมันนะ สะสมเงินไปยังจะดีกว่า นะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่า ตามพื้นดวงเนี่ย ชายกูเป็นคนที่สามารถจะก่อร่างสร้างตัวนะฮะ โดยต่อให้ไปเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่มีสมบัติเนี่ยเราก็จะไม่เอามาเกี่ยวข้องเนี่ยตัวเราเองก็จะสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวด้วยตัวเราเองได้เป็นคนมีความสามารถสูง
ค่ะ
นะฮะหัวดีเรียนหนังสือเก่งฉลาดนะฮะ
ค่ะค่ะ
และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เก่ง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกทั้งนะฮะเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬามากเลยนะ ไม่ว่าใครต่อใคร มาในปกตินิสัยเราคือชอบเป็นผู้นำช่วยเหลือคน ไม่เอาเปรียบคนเนี่ย เข้าท่าเข้าท่าครับ
ค่ะ
อ่ะเข้าปัญหาเลยครับปัญหามีอะไรมั่งครับ
ค่ะ จะดูเรื่องลูกอะค่ะ
เรื่องลูกนะครับ เจียซิงเซียวกัวเจียซิงเดี๋ยวนะครับเซียวกัว ก็ <coughs> หนึ่งไม้หนึ่งนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า คือ ไม่เห็นมีอะไรที่น่าเป็นห่วงนี่ครับลูกชายคนนี้นะครับ เขา ประสบความสำเร็จในอนาคตนี่แน่นอนนะครับ
เขาจะ
เพราะว่าเขาจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า <coughs> ลูกชายเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อยู่สังคมเข้าสังคมที่ไหนก็เป็นคนมีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนที่ใช้ได้แล้วก็หัวไวฉลาดนะฮะ ทีนี้มันติดปัญหาที่แม่เนี่ยทำอะไรอะไรก็ต้องขอให้ผ่านมือแม่อย่างเดียวเลยแม่นี่ยุ่งไปทุกเรื่อง นะฮะ เรา คือไงอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครต่อใครหรือแม้กระทั่งว่าลูกซึ่งโตแล้วเงี้ยเราก็เป็นห่วงอยู่ตลอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกดีไม่ต้องห่วงอ่ะวันข้างหน้าเนี่ยมีอะไรนะ
ค่ะ
ลูกคนนี้เนี่ยลูกชายคนนี้มันกลับมาให้เราเป็นที่พึ่งของเราได้แน่นอนครับ
แต่ทำไมไม่ตรงกับ
โอ้ยแต่เวลาคุณพูดคุยกันแม่ลูกเนี่ยนะอย่าได้คุยกันนานก็แล้วกัน
ก็
ความคิดเห็นไม่มีทางลงรอยหรอกครับ
อ่า
นะ คุณพูดน้อยพูดน้อยอะไรนะ
ก็เขายัง คืออาจารย์ลองดูเขา ยังเอาวุธมาไม่ได้เลยอ่ะ
พูดใหม่เนี่ย
วุฒิอะเขาเรียนเขายังติดอยู่เลย
เขาเรียน
ยังไม่จบอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะปากค่ะ
เขาถึงยังเรียนไม่จบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ที่ผมบอกนี่คือหมายถึงว่าดวงลูกชายคนนี้ในอนาคตเนี่ยเขาประสบความสำเร็จนี่แน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ว่าดวงของคุณพี่เนี่ย <coughs> นะฮะเขาเรียกว่าเป็นดาวไม้พันปีดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องอะไรเนี่ยขอให้ผ่านมือเราอะนะไม่เราทำอะไรก็ต้องผ่านมือเราไปหมด
ค่ะ
นะทำให้ตัวเราเองเหนื่อยวุ่นวาย
อืม
นะ
อืม ค่ะ
แต่ลูกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาดีไม่มีปัญหาหรอกครับ ก็เราก็ส่ง
ทำไมอ่ะหนูขอเขาอย่างเดียวแค่นี้ขอให้เขาเอาอาวุธออกมาให้จบจะได้มีวุฒิให้จบจบ
อันนี้นะต้อง
เขาก็ไม่ยอม
คืออย่างนี้ฮะ เด็กจะเรียนจบหรือไม่เรียนจบเนี่ยนะฮะมันต้องดูในดวงเขาดูในดาวในดวงของเขาว่าเป็นดาวเนี่ยรักเรียนไหมบางคนนี่รวยแต่เขาไม่ชอบเรียนหนังสือนะฮะ
ค่ะ
มันต้องดูว่าดวงเขาเนี่ยรักการเรียนไหม บางคนนี่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนเลยผลสุดท้ายเนี่ยก็เพราะ นิสัยชอบเรียนเนี่ยจบออกมาเขาก็จะเป็นคนที่มีฐานะดีมีความสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็เพราะการศึกษาแต่บางคนเนี่ยนะเรียนก็ไม่ชอบเรียนแต่หัวดีแล้วก็ดวงดีเขาก็ตั้งตัวและรวยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใจเย็นๆนะฮะ
อืม แล้วก็อนาคตเขาก็มีงานมีการทำดีก้าวหน้าก็พอใจแล้วเลย
โอ้ฟังยากจังเลย
ก็อยากให้เขาเอาวุธติดตัวกลับเข้ามาตอนนี้เขาบอกเขาขอเวลา ขอเวลาตอนนี้ก็ทำงาน
เอาอะไรติดตัวเข้ามานะฮะ
บอกว่าอยากให้เอาวุธจะจบออกมาจะได้มีวุฒิติดตัว
อ๋ออันนี้ไว้ต้องเอาไว้โทรเข้ามาให้หาผมใหม่นะฮะเอาวันเดือนปีเกิดลูกให้ผมดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมจะตอบนะ
แต่ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ค่ะ
ครับ จะได้ดูลูกให้ถ่องแท้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ผมเห็นจะต้องเตรียมตัวขอลาคุณผู้ชมนะครับมีปัญหาสิ่งต่างๆที่จะให้ผมรับใช้ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0815105704 อันนี้เป็นการดูส่วนตัวนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ค่าดวงนะฮะ วันนี้ผมขอกราบลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ